สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบตัว คลิปล่าสุดจากลิซ่าทำแฟนๆทั่วโลกฮือฮาจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ชื่อของเธอนั้นทรงอิทธิพลจริงๆ แค่ขยับตัวนิดๆหน่อยๆ ก็เป็นกระแสฮือฮาตลอด สำหรับไอดอลสาวคนเก่งอย่างลิซ่า blackpink เรียกได้ว่านาทีนี้ชื่อของเธอไปไหนก็มีแต่คนรู้จัก และไม่ใช่แค่ในเมืองไทยเท่านั้น เพราะตอนนี้เธอดังไปไกลถึงระดับ global แล้ว ไม่แปลกใจที่แบรนด์ดังๆ หลายแบรนด์ระดับโลก ต่างรุมจีบอยากร่วมงานกับเธอทั้งนั้น อย่างล่าสุดก็ทำเอา Blink ทั่วโลกถูกอกถูกใจ กรี๊ดกร๊าดกันสนั่นโซเชียล จนทำให้แฮชแท็กลิซ่าทะยานพุ่งติดเทรนด์ในเวลาไม่กี่นาที หลังจากที่แบรนด์หรูชั้นนำของอิตาลีอย่างบูลการีได้ปล่อยคลิปล่าสุดของสาวลิซ่าออกมา เพื่อโปรโมทการเปิดตัว Bulgari Magnifica Collection จะสตรีมสดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาที่มิลาน ซึ่ง Bulgari นั้นเลือกเธอเป็น brand ambassador มาพร้อมกับคอลเลกชันใหม่สุดเก๋ เป็นสร้อยที่ราคาหลายล้านบาทเลยล่ะค่ะ สามารถชมคลิปได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกด subscribe และฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ